สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้จิพาไปเก็บหอมป่าจ้ะพี่น้องค่ะกะได้กระตาแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะได้กระตาเรียบร้อยกับ กรรไกรเด้อค่ะก็ไปเห็นในหมู่บ้านนี่ค่ะมื้อนี้ก็จะไปจัดการเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปไปน้ำกันค่ะพี่น้อง ค่ะมันก็จะมีแบบธรรมชาติกับบ่ธรรมชาติเนาะพี่น้องค่ะก็จิพามาเบิ่งในสวนมันบ่หลายค่ะแต่ไปเห็นไว้ในธรรมชาติก็เยอะมากนะคะกะโตเดียวกันเลยนะคะกินเดียวกันมันคือหอมแบงค่ะหอมต้นน้อยๆนะจ้ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะจ้าก่อนที่เขาจะไปป่าใหญ่กะมาเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะที่สาวพิจิตรปลูกไว้เด้อค่ะมันก็จะลักษณะเดียวกันนี่แหละนะคะพี่น้องค่ะก็จะลักษณะคล้ายๆกันค่ะแต่แต่ตัวนี้มันจะเหมือนมันจะอวบกว่านะคะเหมือนกันเป๊ะเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่เด้อค่ะ ก็เรามาดูของที่บ้านแล้วเราก็จะพาไปดูของในป่าแต่อันนี้ก็สวนครัวเล็กๆของ สาวพิจิตรคนงามค่ะตัวนี้ก็อันนั้นเด้อค่ะต้นไอ้ที่เมียน นี่ค่ะเอาไว้เฮ็ดสเต็กเด้อจ้าก็บ่แม่นใบหูละพาคือบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็ไอ้คล้ายๆกับไอ้ กะเพราควายบ้านเฮาล่ะค่ะกินคล้ายๆกันแต่กินมันแห้งกว่าตัวนี้ก็ ตัวไหนตัวนี้ที่เมียนหรือตัวนี้ที่เมียนก็ มีสองตัวละบ่ตัวใดก็ตัวหนึงล่ะค่ะพี่น้องค่ะกะค่ะไปเบิ่งกันเนาะเฮาไปเก็บไอ้หอมน้ำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในป่าพุ่นละ ค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ไปเบิ่งของแท้ในสวนก่อนแล้ววันนี้เฮาก็จะขับรถไปในป่ากันละพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าของในป่ากับของในบ้านมันจะคือกันคักๆบ่กับโตเดียวกันนี่แหละค่ะแต่ว่าเฮาไปเก็บเองได้ในธรรมชาติเด้อจ้ะก็มันจะเป็นช่วงฤดูที่ว่าใบไม้แดดออกความอุ่นออกต้นไม้ก็จะออกประมาณนี้แหละค่ะต้น ผักก็ออกช่วงนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ไปหาเก็บกินได้คนที่กิน ผักธรรมชาติได้ก็บ่ง่ายเด้อค่ะบ่ต้องไปซื้อไปหาเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปไปน้ำกันเลยจ้า พี่น้องค่ะก็มาฮอดป่าหอมแล้วเนาะค่ะมันก็ บ่หลายดอกค่ะแต่ก็ พอได้เก็บอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็รถก็หลายหลายก็อายเขาอยู่เด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะถนนรถก็หลายหลายค่ะแต่ก็จิมาเก็บให้เบิ่งเนาะพี่น้องป้องไปค่ะต้นหอมเอาไปดองเอาไปเฮ็ดไอ้ผักส้มก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งน้ำกันเลยเด้อจ้ากล้องก็ค่อยแต่จีปรับหนี ไปเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ นี่ค่ะพี่น้องค่ะก็มันก็เป็นต้นแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่พี่น้องป้องไปค่ะต้นหอมเฮานี่แหละค่ะมันจะคล้ายๆกับต้นหอมแบงได้อจ้ะ นี่ค่ะมันก็จะเหมือนกับต้นหอมแบ่งเราเลยนะคะ นี่นะคะจ้ะ นี่นะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ มันก็ จะเหมือนกับต้นหอมแบ่งเราเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่เด้อค่ะ ต้นมันเดี๋ยวจะเก็บให้เบิ่งเด้อค่ะ แต่ต้นนี้บ่แมนเด้อค่ะ ต้นนี้คือต้นหญ้าเด้อจ้ะ ต้นหอมก็จะต้นประมาณนี้เด้อค่ะ นี่นะคะกลิ่นมันคล้ายๆกับ กับต้นขึ้นช่ายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ กะ อายเขาอยู่คือกันล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะจ้า ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะคะ ใส่กระตามาได้จ้ามันนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับต้นหอมเราเลยนะคะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็เหมือนหญ้านี่ค่ะ แต่มันเป็นต้นคล้ายๆกับกลิ่นมันก็คล้ายๆกับต้นขึ้นช่ายนะคะ ต้นขึ้นช่ายที่เอาไปทำให้ผัดไทยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะตัดจะตัด ประมาณนี้แหละค่ะ มันมันคล้ายๆกับหอมแบงนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มันก็จะมีกลิ่นกลิ่นคล้ายๆกับต้นหอมเราเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือ ที่เมืองนอกเขาก็หากินอยู่ง่ายนะจ๊ะ หากินอยู่ง่ายแล้วก็ ถ้าเรากินเป็นหรือว่าหูจักหามันกะพอหาได้เด้อค่ะ ต้นนี้เอาไปคั่นส้มก็ได้เด้อค่ะ มันก็จะกินหอมเฮาธรรมดานี่แหละค่ะ นี่เด้อค่ะ กลิ่นมันก็จะแรงมากเลยนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับกุ้ยช่ายนะคะ เราก็จะตัดมันตัดมันแล้วก็จะค่อยๆลอกมันออกนะคะ ค่อยๆลอกมันออก มันก็จะต้นหอมเรานี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ใบมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ นี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ นี่จ้ะก็จะเก็บบ่หลายหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเก็บเฉพาะเฉพาะเอาไป ใส่ไปซอยเด้อค่ะกล้องกับย่านแต่บ่ได้ลุ่มพี่น้องจ๋ากลิ่นมันจะแรงมากๆเลยนะคะ กลิ่นมันนี่โอ้โหอย่าบอกใครเลยนะคะ นี่นะคะกลิ่นมันก็จะแรงนะคะต้นนี้คือต้นผักชีล้อมนะคะผักชีล้อมที่คนไทยเขาเก็บไปกินกันนะจ๊ะผู้ใดกินเขาก็เก็บพอมันใหญ่ขึ้นมามันก็จะงามกว่านี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือต้นผักชีล้อมนะคะ ที่ หลายๆคนก็ไปเก็บกันนะคะแต่ต้นนี้มันก็หอมเขานี่แหละค่ะก็จะพามาเก็บหอมเนี่ยนะเนาะพี่น้องเนาะแต่จะเอาบ่หลายได้จ้ะพี่น้องค่ะก็เราก็จะเอาไม่เยอะนะคะ เราก็จะเอาไปแค่พอกินพอใช้เรานะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ก็ใช่เลยนะคะทุกอย่าง นี่แหละค่ะ ก็เราก็ได้มันมาแล้วนะคะ ก็สวยงามเหมือนไหมคะ กลิ่นนะคะกลิ่นมันก็จะเป็นคล้ายๆกับต้นขึ้นช่ายเราเลยนะคะกลิ่นมันนะคะกลิ่นมันก็ต้นขึ้นช่ายเรานี่แหละ ก็มันจะผสมหอมกับกระเทียมนะคะ กลิ่นจะแรงพอสมควรค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะต้นมันก็จะเป็นแบบนี้สาวพิจิตรก็จะเก็บเอาอีกจักกำหนึ่งนะคะก็เอาไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะก็ เอาได้ประมาณนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาไปหลายเฮาก็บ่แม่นว่าเฮาจะกินหมดเด้อจ้ะนี่ก็เอาไปแค่พอกินนะคะพี่น้องค่ะนี่นะคะก็ได้พอสมควรนะคะก็เอาไม่เยอะเอาแค่นี้ก็พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็ ค่ะทุกคนค่ะเราก็ได้พอสมควรแล้วนะคะก็ได้พอสมควรแล้วพอแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ ค่ะพี่น้องค่ะเราก็ได้มาพอสมควรแล้วนะคะสำหรับต้นหอมเรานะคะนี่นะคะ ก็ นี่นะคะพี่น้องค่ะเฮาก็เอาไปบ่หลายเนาะเฮาเอาไปบ่หลายค่ะเพราะว่าหนึ่งเอาไปหลายเฮาก็กินบ่หมดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ได้มาก็เอามาล้างนะคะ ก็เอามาล้างจีบผัดใส่หมี่ได้จ้ะพี่น้องค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ ผัดใส่หมี่โดยที่ไม่ต้องไปหาผักเลยนะคะ ได้แล้ว ค่ะนี่ก็ได้พอใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะหั่นใส่ผัดหมี่ได้จ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อย ค่ะทุกคนค่ะก็จบนะคะ ผัดหมี่สาวพิจิตรกับต้นหอมจากธรรมชาติค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวพิจิตรนะได้จ้าจะได้มีกำลังใจไปหาเก็บแล้วก็มาเฮ็ด แล้วก็มากินแบบอร่อยอร่อยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะ บ๊ายบายด้วยจ้า